สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยกับลุงเฉียบเสียบคานครับ วันนี้ลุงเฉียบก็มีมาฝาก 7 คู่เหมือนเดิมนะครับนะในค่ำคืนวันพฤหัสที่ 2 มกราคมครับถือว่ามีฟุตบอลเตะกันเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีเกมที่น่าสนใจหลายต่อหลายคู่ครับส่วน 7 เกมนี้ครับนะจะเป็นยังไงบทวิเคราะห์จะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้มีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาว่ากันครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวัน หรือเอาไว้รับกิจกรรมดีๆครับไม่ว่าจะเป็นการประกันทีมเน้น ถ้าทีมเน้นไม่มาเรามีการเกมคืนได้ด้วย รวมถึงการแจกเสื้อสวยๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกัน เพราะฉะนั้นครับกิจกรรมมีให้มากมายเข้ามาได้เลยที่ @ls77 หรือจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ยินดีนะครับไม่ได้เสียอะไรมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมอิตาลีซูเปอร์โคปานะครับนะรอบรองชนะเลิศระหว่างอินเตอร์มิลานครับจะเจอกับอตาลันตาเกมคู่นี้จะไปเล่นที่ตะวันออกกลางนะครับเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียคู่นี้คิกออฟตี 2นะครับในส่วนของตารางรอบรองชนะเลิศนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจครับอินเตอร์มิลานเนี่ยเจอกับอตาลันตาแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับยูเวนตุสเตะกับเอซีมิลาน2คู่นี้นะครับใครชนะก็จะได้มาเข้าชิงในวันที่ 7 มกราในศึกนะครับนะอิตาเลียซูเปอร์โคปานะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับฟุตบอลรายการนี้ ส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะไปได้ทั้ง 5 เกม โดย 2 นัดหลังสุดครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะไปได้ทั้ง 2 เกมที่ 4-0 ทั้ง 2 นัด ก็ถือว่า head to head ต้องยกให้งูใหญ่อินเตอร์มิลานดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานชนะ 4 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านบุกไปชนะกายารี่นะครับ 3-0 แล้วก็ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างอตาลันตาฟอร์มในการเล่นครับ 5 เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกับอินเตอร์ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอลาซิโอที่บ้านของลาซิโอนะครับ 1-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมนะครับเกมคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับทางด้านของอินเตอร์มิลานน่าจะมาในระบบ 3-5-2 เหมือนเดิมนะครับก็นำมาโดยกัปตันทีมอย่างเลาตาโรมาร์ติเนสจับคู่กับมาคัสตูรามไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิม ตรงกลางก็มีคาโนกูครับบาเรร่ารวมไปถึงทางด้านของเฮลิกมาคีตายานก็น่าจะอยู่กันครบ ส่วนทางด้านของอตาลันตาครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็นำมาโดยเมาเทนเดลูนครับกองกลางคนเก่งกัปตันทีมรวมไปถึงแอเดอร์สันนะครับมาริโอปานสลิดซัมปาคอต้าส่วนหน้าเป้าวันนี้อาจจะได้ทางด้านของมาเตโอริเตกุยกลับมานะครับก็ถือว่าตัวหลักๆของทั้ง2ทีมวันนี้น่าจะได้ลงกันครบนะครับแล้วก็เกมนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าใครชนะก็จะได้เข้าชิงชนะเลิศส่วนในเรื่องของนะครับนะแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานครับเป็นต่อทางด้านของอตาลันตาอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงบนอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนนะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับเกมคู่นี้ 3 ประตูน่าจะมีครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้มองบนได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาตากลมเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่านะครับนะอินเตอร์มิลานดูเหนือกว่าทางด้านของอตาลันตาเหมือนเดิมนะครับลุงเฉียบยังเชื่อว่า head to head ที่เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดอินเตอร์มิลานก็ชนะรวดครับแล้วเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญลุงเฉียบยังเชื่อว่าอินเตอร์มิลานทำได้ครับไปเชียร์อินเตอร์มิลานและไปมองบนครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์จะทำบิ๊กแมตช์นะครับนะเจอกับกลาสโกว์เซลติกครับเกมคู่นี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆในศึกสกอตติชพรีเมียร์นะครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่มทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับเรนเจอร์อยู่อันดับที่2ครับ18 เกมชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 36 แต้มตามหลังทางด้านของอันดับ1ครับที่พวกเขาจะต้องเจอในวันนี้อย่างกลาสโกว์เซลติกเนี่ยอยู่ถึงนะครับนะ14 คะแนนครับเพราะว่ากลาสโกว์เซลติก18 เกมชนะ 16 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 50 แต้ม ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างเซลติกดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับเกมคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุด เป็นทางด้านของกลาสโกว์เซลติกครับชนะไป 3 เกมเสมอกันไป 2 เกมโดยที่กลาสโกว์เรนเจอร์ไม่เคยชนะกลาสโกว์เซลติกได้เลยใน 5 เกมหลังสุดที่เจอกันมา เพราะฉะนั้นครับกลาสโกว์เซลติกนะครับนะผู้มาเยือนวันนี้ดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันครับเรนเจอร์เนี่ยเสมอ3นะครับชนะ 1 แพ้ไป 1 เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับมอเตอร์เวลครับ 2-2 ส่วนทางด้านของเซลติกครับ5นัดหลังสุดไม่เคยแพ้ใครครับเสมอ 3 แล้วก็ชนะ2นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะทางด้านของนะครับนะเซนต์จอห์นสโตนครับไปที่4-0 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมก็ต้องบอกว่าเซลติกดูดีกว่า แล้ววันนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นบิ๊กแมตช์นะครับมันเป็นดาร์บี้แมตช์นะมันเป็นเกมใหญ่ของสกอตติชพรีเมียร์ครับน่าจับตามองจริงๆศักดิ์ศรีครับมันกินกันไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะมันค้ำคอนะครับนะก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับวันนี้เจ้าบ้านเรนเจอร์น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างแจ็คบัลแลนครับรวมไปถึงกองหลังอย่างสเตอริงนะครับนะโปเปอร์แล้วก็ทางด้านของกัปตันทีมนะครับอย่างเจมส์ทาเวเมียนะครับนะกองกลางมีคอนเนอร์บารอนครับเชอร์นี่แล้วก็ดิโอมันเดก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงๆทั้งหมดเพราะนั้นนะครับตัวหลักของเรนเจอร์น่าจะโยนครบ ส่วนผู้มาเยือนนะครับกลาสโกเซลติกวันนี้นะครับลูกทีมของเบรนดอนโรเจอร์น่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับกองหลังก็นำมาโดยทางด้านของจอห์นสันนะครับรวมไปถึงด้านของเทเลอร์ตรงกลางครับมีทางด้านของอีเกิลครับนะแล้วก็ปาโบนะครับนะเบอร์นาโดนะครับส่วน อีกหนึ่งคนก็เป็นกองกลางชาวญี่ปุ่นอย่างเลโอฮาตาเตะครับแดนบนนะครับมีทางด้านของเกียวโกะฟุรุฮาชิรวมไปถึงไดเซนไมดะ2นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่น่าจะได้ไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะว่าฟอร์มดีจัดๆครับสำหรับ2ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้รายชื่อผู้เล่นเซลติกเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเรนเจอร์เลยเพราะฉะนั้นครับลุงเฉียบเชื่อว่าบิ๊กแมตช์เกมนี้หรือว่าดับบี้แมตช์ของสกอตแลนด์วันนี้สนุกอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้กลาสโกเซลติกเป็นต่อเรนเจอร์นะครับอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ ส่วนการไปต่อที่ปอปาตากลมเกมนี้ลุงเฉียบก็ยังมั่นใจเซลติกมากกว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าแล้วก็ head to head นะครับที่ดูเหนือกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์แล้วเรนเจอร์ต้องบอกว่าปีนี้ตัวผู้เล่นไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็พลาดง่ายนะครับนะในหลายๆนัดที่ลุงเฉียบนั่งดูมานะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับมอนเทเวลไป 2-2 เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังเลือกเชียร์ไปที่กลาสโกเซลติกครับบอกเลยค่ำคืนนี้เซลติกเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างอัลเบอร์ดีนครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของรอสเคาน์ตี้เกมคู่นี้เตะ4ทุ่มเช่นเดียวกันทางด้านของตารางคะแนนนะครับอัลเบอร์ดีนเจ้าบ้านครับ19 เกมชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 34 แต้มรั้งอันดับที่ 3 ตามหลังทางด้านของเรนเจอร์อยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นส่วนร่างของรอสเคาน์ตี้ครับผู้มาเยือน 20 เกมครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 9 มี 19 แต้มรั้งอันดับที่ 10 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าอัลเบอร์ดีนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของอัลเบอร์ดีนครับชนะไปทั้งหมด 4 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมโดยที่ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างรอสเคาน์ตี้ครับไม่เคยชนะอัลเบอร์ดีนได้เลยเพราะฉะนั้นครับตรงนี้หรือถือว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอัลเบอร์ดีนครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอัลเบอร์ดีนครับยังไม่ชนะใครเลยแพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครับแรกๆเนี่ยเหมือนดีครับออกตัวมาดีแต่ว่า 5 เกมหลังสุด พวกเขาเนี่ยโอ้โหแพ้ไม่เป็นท่าเลยครับส่วนผู้มาเยือนอย่างรอสเคาน์ตี้5เกมหลังสุดก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับนัดล่าสุดของอาเบอร์ดีนเนี่ยนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ดันดียูไนเต็ดมา 1-0 ส่วนทางด้านของรอสเคาน์ตี้เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของฮาร์สเนี่ยนะครับไปที่ 2-2 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมไม่ได้ต่างกันมาก ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับวันนี้เจ้าบ้านอาเบอร์ดีนน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำมาโดยกองกลางอย่างสตีเฟนนะครับเนลสันรวมไปถึงด้านของคลาเซนและก็กองหน้าอย่างนะครับซอลเลอร์ก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนผู้มาเยือนอย่างรอสเคาน์ตี้ครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ก็นำมาโดยกองหลังตัวหลักอย่างโรปาต้าครับนะกองกลางอย่างคอนเนอร์รันดอนนะครับแล้วก็2กองหน้าตัวเก่งอย่างโรนันฮาเร่แล้วก็ด้านของแจ็คนะครับเกลเวอร์ก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆเนี่ยของทั้งสองทีมลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้น่าจะลงกันได้ครบนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บสักนิดหน่อยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะเข้ามารบกวนในเรื่องของนะครับ11 ตัวจริงในวันนี้แน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางด้านของนะครับอาบดีนนะเป็นต่อทางด้านของรอสเคาน์ตี้อยู่ที่ 0.5-1 กำแพงมองบนครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงมองบนเกมนี้ลุงเฉียบชอบครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ยิงกันเยอะลุงเฉียบเชื่อว่า 3 ประตูมีแน่ๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้ไปเชียร์มองบนให้เน้นไปที่มองบน 2.5 ส่วนการไปต่อที่2 0.5-1 นะครับลุงเฉียบยังเชื่อว่าอาบดีนได้เล่นในบ้านนะครับยังคงดูดีกว่ารอสเคาน์ตี้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับนะลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่กำแพงมองบนนะที่ 2.5 แล้วอยู่กับอัลบดีนครับที่ 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างคิลมานอกครับเปิดบ้านเจอกับเซนต์แมเลนครับเกมคู่นี้เตะเวลา4ทุ่มเช่นเดียวกันทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับคิลมานอก 20 เกมชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 มี 21 แต้มนะครับรั้งอันดับที่ 9 ส่วนเซนต์เมเลนครับ 20 เกมชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 มี 27 แต้มก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างเซนต์เมเลนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของคิลมานอกครับชนะได้ 3 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมโดยที่เซนต์เมเรนครับไม่เคยชนะทางด้านของคิลมานอกได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่านะครับนะ head to head คิลมานอกดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านคิลมานอกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปแพ้ฮิบเบอร์เนียนมา 1-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซนต์เมเรนครับ5นัดหลังชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับดันดีนะครับไปที่2-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับ5นัดที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอกันค่อนข้างจะสูสี ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านคิลมานอกน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับนะก็นำมาโดยกองกลางอย่างดาวิดนะครับวสันต์รวมไปถึงทางด้านของนะครับนะฟาเซอร์มอเร่นะครับนะแล้วก็แดนบนอย่างทางด้านของวัตเซลนะครับก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนผู้มาเยือนครับอย่างเซนต์แมเรนน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับก็นำมาโดยกองกลางอย่างฟิลิปครับนะรวมไปถึงทางด้านของบิโวโมโนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของจอห์นครับส่วนข้างบนครับวันนี้กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของโทโยชินะครับนะโอรุซันยะนะครับนะรวมไปถึงนะครับโรแลนไอบูบูนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วลุงเฉียบเชื่อว่าสู้กันได้อย่างสนุกแล้วก็สูสีแน่นอน ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเปิดมาให้คิวมานอกครับเป็นต่อทางด้านของเซนต์มาเรียนครับผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 นะครับกำแพงบนถ้าจะไปก็ต้องระวังให้ดีหน่อยเกมคู่นี้มักยิงกันไม่เยอะนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาตากลมเกมนี้ลุงเฉียบชอบเจ้าบ้านคิวมานอกมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่า head to head ครับมันไม่ได้หลอกเราไม่ได้โกหกเราลุงเฉียบยังเชื่อว่า head to head ที่มีมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยคิวมานอกทำได้ดีกว่าแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยลุงเฉียบยังเชื่อว่านะครับการได้เล่นในบ้านได้เล่นในสนามที่ตัวเองคุ้นเคยรวมไปถึงแฟนบอลที่จะเข้าไปเชียร์ส่งเสียงเชียร์เนี่ยน่าจะกระตุ้นเจ้าบ้านอย่างคิวมานอกได้เยอะครับลุงเฉียบเชื่อว่าคิวมานอกทำได้ครับเก็บ3แต้มได้เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ไปเชียร์คิวมานอกที่ปอปาบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างฮาร์ชครับเปิดบ้านเจอกับมาเทเวลครับเกมคู่นี้คิกออฟ4ทุ่มเช่นเดียวกันทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับฮาร์ชเนี่ยโอ้โหปีนี้ฟอร์มย่ำแย่ครับฤดูกาลที่แล้วจบสวยได้เล่นยูโรปาลีกแต่ปีนี้ครับมีเกมยุโรปเข้ามาทำให้พวกเขาเนี่ยอันดับนะครับย่ำแย่มากๆ20 เกมผ่านไปพวกเขาชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 11 มีเพียงแค่ 17 แต้มรั้งอยู่รองบ๊วยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมาเทเวลครับ19 เกมชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 8 มี 27 แต้มรั้งอันดับที่ 6 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างมาเทเวลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของมอเทเวลครับชนะไป 3 เกม แล้วก็ฮาร์ชนะไป 2 เกม ถือว่า head to head 5 นัดหลังสุดนะครับนะเป็นทางด้านของมอเทเวลครับผู้มาเยือนทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านอย่างฮาร์ดส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันเจ้าบ้านฮาร์ดครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปเสมอรอสเคาน์ตี้ 2-2 ส่วนผู้มาเยือนอย่างมาเทเวลครับ5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเรนเจอร์ไป 2-2 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมนะครับค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควร ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านฮาร์ดนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างกอร์ดอนครับรวมไปถึงกองกลางนะครับอย่างด้านของจอร์จเกลนนะครับเลียมบอยแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นเจมส์วิลสันก็ถือว่าตัวหลักนะครับอยู่กันครบเลยสำหรับฮาร์ดส่วนผู้มาเยือนอย่างมอเตอร์เวลครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็นำมาโดยกองกลางอย่างเลนนอนมิลเลอร์ครับรวมไปถึงนะครับแฮร์รี่เพสตันนะครับนะแล้วก็อีแวนนะครับวิลสันพวกนี้น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้เอาจริงๆแล้วว่าฮาร์ดก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งของสกอตติชพรีเมียร์แต่ว่าฤดูกาลนี้ครับมันมีเกมยุโรปเข้ามาเลยทำให้พวกเขาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักแต่ว่าช่วงนี้ครับเกมยุโรปครับมันพักไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮาร์ดก็โฟกัสในลีกได้เต็มที่รวมไปถึงผู้เล่นเนี่ยก็น่าจะได้พักกันแบบเต็มที่เพราะฉะนั้นเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยลุงเฉียบยังเชื่อว่าฮาร์ดน่าจะทำได้ดีในเกมนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านฮาร์ดเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมอเตอร์เวลครับอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนมีโอกาสไปถึงส่วนการเป็นต่อนะครับที่ครึ่งเจ้าตัววันนี้ลุงเฉียบชอบฮาร์ดเพราะว่าได้เล่นในบ้านแถมเกมยุโรปเนี่ยมันพักไปเกือบ ครึ่งเดือนแล้วนะครับนะก่อนจะเข้าสู่ Merry Christmas ก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่านักเตะของฮาร์ดน่าจะได้พักอย่างเต็มที่และน่าจะได้โฟกัสกับเกมฟุตบอลลีกเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ฮาร์ดเจ้าบ้านครับครึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูคู่ดึกสุดของสกอตติชพรีเมียร์ในวันนี้ครับนะดันดีครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของดันดียูไนเต็ดเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วครับเตะกันเที่ยงคืนครึ่งตารางของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านดันดี 19 เกมชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 9 มี 22 แต้มนะครับรั้งอันดับที่ 8 ส่วนผู้มาเยือนอย่างดันดียูไนเต็ดครับ 19 เกมเช่นเดียวกันชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 4 มี 31 แต้มก็ถือว่าตารางคะแนนครับต้องบอกว่าดันดียูไนเต็ดผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับ5ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับนะดันดีนะครับยูไนเต็ดชนะได้ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 4 เกมเพราะฉะนั้นครับ head to head ได้กินกันไม่ค่อยลงนะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมก็ต้องบอกว่าดันดียูไนเต็ดดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านดันดีนะครับนะชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะเซนต์มาเรนได้ 2-1 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างดันดียูไนเต็ดนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอเบอร์ดีนไป 1-0 ถ้ามองในภาพรวมครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างดันดียูไนเต็ดดูดีกว่าเจ้าบ้านนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านดันดีครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับนะก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างคลาสันนะครับนะกองหลังนะครับอย่างด้านของแม็กกลีแล้วก็แดนกลางอย่างซิลล่านะครับนะรวมไปถึงกองหน้าอย่างอเดวูมี่นะครับนะก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดส่วนผู้มาเยือนอย่างดันดียูไนเต็ดครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูอย่างแจ็ควอลตันครับกองหลังอย่างเควินโฮลนะครับรวมไปถึงวิลเฟลลี่นะครับนะส่วนตรงกลางเนี่ยมีลูก้าสตีเฟนเซนนะครับนะรวมไปถึงกองหน้าอย่างทางด้านของแซมดาวบี้นะครับก็น่าจะมีชื่อไล่ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีแน่นอนครับแล้วแถมมาเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยครับดันดีเจอกับดันดียูไนเต็ดนะครับนะแต่สิ่งอื่นสิ่งใดเราต้องไปดูในส่วนของแฮนดิแคปสักนิดหนึ่งครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ดันดีครับแล้วก็ดันดียูไนเต็ดอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 เกมนี้ครับลุงเฉียบอยากจะบอกว่ากำแพงมองบนลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ 3 ประตูสำหรับคู่นี้มีแน่ๆรุ้นนะครับนะรับประทานเต็มกันได้เลยส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบยังเชื่อใจทีมเยือนอย่างดันดียูไนเต็ดมากกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ดันดียูไนเต็ดแล้วไปกำแพงมองบนที่ 2.5 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนวันพฤหัสที่ 2 มกราคมสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยเลยครับก็เป็นศึกนะครับชิงแชมป์ฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพปี 2024 เป็นนัดชิงชนะเลิศระหว่างเวียดนามเปิดบ้านเจอกับช้างศึกทีมชาติไทยเกมคู่นี้เตะ 2 ทุ่มเตะกันที่เวียดนามก่อนนะครับ ทางด้านของนะครับเวียดนามเนี่ยผ่านสิงคโปร์มาได้นะครับนะชนะสิงคโปร์มาสกอร์รวม2นัดเนี่ย 5-1 ส่วนทีมชาติไทยเองนะครับก็อย่างที่เรารู้กันก็ชนะฟิลิปปินส์ครับมาได้4-3ในเรื่องของสกอร์รวมนะครับก็เลยทำให้คู่นี้ได้เข้ามาชิงกันนะครับนะก็เตะกันในวันพรุ่งนี้ก่อนนัดแรกส่วนนัดที่2เนี่ยจะมาเล่นกันที่บ้านของพวกเราที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดทีมชาติเวียดนามไม่เคยชนะเราได้เลยนะใน5ครั้งที่ผ่านมาเป็นทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยชนะไป3เกมแล้วก็เสมอไป2เกมโดย2นัดหลังสุดทีมชาติไทยก็เอาชนะเวียดนามได้ทั้ง2ครั้งไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลAFC Championship นะครับหรือว่าในAFF Suzuki ครับนะครับที่เราคว้าแชมป์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ชนะเวียดนามมาส่วนเกมอุ่นเครื่องล่าสุด10 กันยาปี67เนี่ยก็เป็นเรานะครับชนะเวียดนามไปได้ 2-1 ก็ถือว่า head to head ทีมชาติไทยยังดูดีกว่าเวียดนามส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับตรงนี้น่าสนใจเจ้าบ้านเวียดนามยังไม่แพ้ใครใน5เกมที่ผ่านมาครับชนะ4แล้วก็เสมอไป1เกมนัดล่าสุดชนะสิงคโปร์ไป 3-1 ส่วนในด้านของทีมชาติไทย5นัดหลังสุดครับแพ้ไปเกมเดียวคือแพ้กับฟิลิปปินส์ในบ้านของฟิลิปปินส์ไป 2-1 แล้วก็ชนะทั้ง4เกมนะครับนะก็นัดล่าสุดเนี่ยชนะฟิลิปปินส์ไป 3-1 ในนัดที่2นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะสูสีมากๆส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับเวียดนามแน่นอนครับพวกเขาได้เล่นในบ้านน่าจะจัดชุดหลักลงกันครบนะครับนะรวมถึงกัปตันทีมอย่างทางด้านของอะไรนะกวางไห่นะครับนะส่วนทางด้านของทีมชาติไทยเรานะครับก็น่าจะได้ทางด้านของสุพนัทเหมือนตาหายจากอาการป่วยกลับมาครับแต่วันนี้จะไม่มีธีรศักดิ์เผยพิมายที่มีอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับก็ต้องดูว่าทีมชาติไทยเองหรือว่าเวียดนามเองจะจัดผู้เล่นแบบไหนลงสนามนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับนะเวียดนามเป็นต่อทีมชาติไทยอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับกำแพงมองบนอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงมองบนมีโอกาสไปถึงครับ3ประตูลุ้นกันลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีแน่ๆครับนะส่วนในเรื่องของการไปต่อที่ปอปาตากลมลุงเฉียบยังมองว่าไทยเราครับถึงแม้ว่าจะเป็นชุดสายเลือดใหม่ก็ยังดูเหนือกว่าทีมชาติเวียดนามที่มีตัวโอนสัญชาติผู้เล่นหมายเลข12ครับที่ยืนเป็นกองหน้าเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าก็พึ่งพาได้นะครับแต่ว่าวันนี้เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าสู้ได้สนุกแล้วไทยเองก็ไม่ได้เป็นรองเวียดนามอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าจะไปเล่นในบ้านก็ตามอาจจะครองเกมไม่ได้แต่ว่าการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวลุงเฉียบเชื่อว่าเยอะไปครับอาจจะยันเสมอได้สำหรับทีมชาติไทยนะขอไปอยู่เชียร์ทีมไทยแล้วกันครับครึ่งเจ้าตัวพระรองบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับนะแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ที่เฉียบหยิบยกมาให้ในค่ำคืนวันพฤหัสที่2มกราคมครับสรุปแนวทางนะครับนะทั้ง7คู่นะครับคู่แรกเนี่ยให้ไปเชียร์อินเตอร์มิลานนะครับกับการเป็นต่อที่ปอปาตากลมคู่ที่2ไปอยู่กับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับ3ไปมองบนคู่ของอาบดีนครับ4อยู่กับคิลมานอกกับการเป็นต่อนะ5ไปอยู่กับฮาสนะครับ6อยู่กับดันดียูไนเต็ดไปมองบนนะครับแล้วก็คู่ที่7เนี่ยไปอยู่กับการเป็นรองของทีมชาติไทยแล้วนี่ก็คือนะครับนะสรุปแนวทางทั้ง7คู่นะครับนะของลุงเฉียบในค่ำวันนี้ส่วนหน้าของตัวติดดาว4ตัวในวันนี้ครับที่ลุงเฉียบชอบมากๆนะตัวแรกลุงเฉียบชอบอินเตอร์มิลานกับการไปต่อที่ปอปาตากลมตัวที่2ครับลุงเฉียบชอบการไปต่อของกลาสโกเซลติกนะครับที่ปอปาตากลมแล้วก็เกมที่3หรือว่าตัวที่3เนี่ยลุงเฉียบชอบการมองบนในคู่ของดันดีครับที่ 2.5 แล้วก็คู่สุดท้ายลุงเฉียบนะครับชอบ การเป็นรองของทีมชาติไทยที่ครึ่งช่วงตัว แล้วนี่ก็คือ 4 ตัวติดดาวครับ ชอบเหมือนกันไปด้วยกันนะครับนะไปลุ้นฟุตบอลไปเชียร์ฟุตบอลด้วยกัน ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจ ฟุตบอลไม่มีคำว่า 100%ครับแต่การวิเคราะห์ของลุงเฉียบ น่าจะช่วยพี่ๆ FC หรือว่าคนที่ชื่นชอบได้เยอะนะครับสำหรับเรื่องของแนวทางฟุตบอล ส่วนใครยังไม่มีกลุ่มเนี่ยลุงเฉียบอยากให้มาอยู่ด้วยกัน ลองมาสัมผัสดูครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลให้ฟุตบอลด้วยความจริงใจมาได้เลย ไม่ได้เสียอะไรครับ @ls77 หรือจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ยินดีต้อนรับทุกคนกิจกรรมมีให้มากมายนะครับฝากไว้แล้วกัน ส่วนใครนะครับอยากจะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบก็ยินดีนะครับรับฟังทุกท่านนะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ